อ่ะแม่เปลี่ยนกะละมังให้พี่เผาแล้วกะละมังมันเล็กไปเนาะเอากะละมังใหญ่ไปเลยใช่ไหมลูกเนาะ เนาะ กะละมังมันเล็กไปอ่ะ <laughs> ตัวอะไรคะทุกคนดูสิเนี่ยอึ่งอ่างเนี่ยอึ่งอ่างเต็มกะละมังเลยเนี่ยดูสิเนี่ย พอดีว่าตอนแรกพี่เผานอนตรงนี้ใช่ไหมคะทุกคนนี่ดูนะทุกคนดู มันล้นนี่ มันล้นใช่ไหมคะก็เลยเอากระมังใหญ่อย่างนี้เลย เนี่ย โอ้นอนได้สองคนเลยนะนายพี่จ๊าบเข้าไปนอนกับน้องด้วยลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับ กินหญ้าเสร็จแล้วไม่ออกจากกะละมังเลยได้ที่เลยอะ อะอะ อะขนมหรือเปล่า อะพี่จ๊าบจุ๊บน้องที่ลูก จับจุ๊บน้องที่กบไปไหนให้กบนอนด้วยได้เปล่า น้องดิ ให้ตะกบนอนด้วยได้ไหมลูก นี่ตะกบอยู่นี่นะคะทุกคน นี่ตะกบอยู่นี่ นี่พี่มา อันนี้พี่มา อันนี้น้องอลิสลิสอลิสคนสวยอยู่นี่ค่ะ เอาแล้วพี่เผาอยู่ไหนครับ พี่เผาอยู่ไหนครับ <laughs> โอเคครับ